สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กราคาถูก ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นมือสองนะครับแล็ปท็อปดีไซน์คล้ายกับ MacBook เลยนะครับดีไซน์ค่อนข้างบางเฉียบ แล้วก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆน้องๆหรือว่าพี่ๆนะครับหรือผู้ใหญ่ที่ต้องการหาโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปมาไว้พิมพ์งาน พิมพ์งานเบาๆนะครับหรือเอาไว้ให้ลูกเรียนออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เล่นเกมออนไลน์แบตอึดที่ผมได้ลองใช้มาค่อนข้างแบตอึดมากกับรุ่นนี้ มาพร้อมกับ Windows สิบ นะครับเป็นแรมสอง ความจุ สามสิบสอง กิก อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นเน้นพิมพ์งานแบบเบาประมาณนี้ ราคามือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับตอนนี้ใน Shopee Lazada นะครับซึ่งบอกเลยว่าราคามือหนึ่งมือสองที่ราคา สามพัน ขึ้นเนี่ยผมว่าอาจจะแนะนำเป็นรุ่นอื่นดีกว่านะครับเพราะว่ารุ่นอื่นอาจจะเป็น Core ไอ สาม ไอ ห้า ที่เป็นมือสองของโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่าก็เอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่แบบต้องการเน้นราคาประหยัดเน้นราคาถูกนะครับดีไซน์สวยคือเรียกว่าติดสติกเกอร์เข้าไปเนี่ยเหมือนกับ MacBook กันเลย จะเป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้วแบบ แอล ซี ดี
ดูแลกระต่ายด้วยเดี๋ยวจะไปนอนสักหน่อย เจ้านายจะมาจัดการนายทีหลัง
แล้วก็เรียกว่ามีทัชแพด รองรับการใช้งานเมาส์หรือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ช่องแจ็ค สามจุดห้า มิล Type D เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีนะครับ หรือช่อง เอส ดี card เรียกว่าดีไซน์นี่บางเฉียบนะ แต่ถ้าพูดถึงตามตรง หน้าจอถือว่าคมชัดดีในระดับกลางๆ แล้วก็เสียงลำโพงไม่ถึงกับดังมาก นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผม ส่วนกล้องด้านหน้านะครับ ก็มาเรียนออนไลน์วิดีโอคอลได้นะครับ ก็อยู่ใน rate ของกล้องแบบ ในของโน้ตบุ๊กอ่ะเราต้องไปซื้อพวกกล้องเว็บแคมอะไรเอง อาจจะไม่ถึงกับชัดมากนะครับ แต่ดีไซน์อ่ะที่ผมย้ำเลยดีไซน์คล้ายกับ MacBook จริงๆนะครับ StromBook หรือแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กราคาถูก แบบเน้นสายพิมพ์งานเล่นเกมออนไลน์นะครับ ใช้งานทั่วไปแบบพิมพ์งานแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในสำหรับในยุคช่วงโควิดแบบนี้ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะที่กลุ่ม Facebook หรือว่าในเพจที่ผมขึ้นไว้ในตอนแรกนะครับ เพราะว่าผมไปซื้อกับพ่อค้าจะมีขายแค่เครื่องเดียว หรือใครที่สนใจก็หาลองติดตามเพจกลุ่มอะไรเงี้ยดู หรือหาซื้อใน Facebook Market ใน Shopee Lazada ก็น่าจะมีขายนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นราคามือหนึ่ง ซึ่ง สามสี่ พันกว่าบาทเนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำ ผมแนะนำเป็นโน้ตบุ๊กเลยดีกว่า Core ไอ สาม ไอ ห้า ดีกว่า สามสี่ พันขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ